What number we?
Four oh eight.
สี่ศูนย์เก้าไป
Almost.
You go first. เออสี่ศูนย์เก้า
This is huge.
So I make my call at five, it'll be half an hour. Just give us a shout where you are and come join us for a beer, yeah?
Yeah. Yeah, yeah, sure.
Maybe we
Oh,
oh <laughs>
Funny little order there.
mm.
Oh, you just put the thing in there.
Okay.
Oh, no.
Anything else, guys?
Balcony.
สำหรับโรงแรม Night Bazaar Inn Chiang Mai นะคะเพื่อนๆ ที่ชำเลือกจองโรงแรมนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าโรงแรมตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ ใกล้กับสถานเริงรมย์นะคะ มีผับมีบาร์นะคะ มีแหล่งช้อปปิ้งมากมาย โดยเฉพาะตอนดึกๆดื่นๆนะคะเพื่อนๆ ย่านไนท์บาซาร์เชียงใหม่เนี่ยจะขึ้นชื่อนะคะ แล้วเหมาะมากกับการพาครอบครัวชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ มาพักที่นี่มาสัมผัสกลิ่นอายบรรยากาศของความซีวิไลแห่งเมืองเชียงใหม่ก่อนที่เราจะพาเขาไปเที่ยวแบบธรรมชาตินะคะ ขึ้นดอยขึ้นเหนือนะเพื่อนๆอ่ะนี่คือห้องที่ชำได้นะคะ ก็เป็นห้อง สี่ศูนย์เก้า ค่ะนะเพื่อนๆ สะดวกสบายเธอตกคืนนึงก็อย่างที่ฉันบอกนะคะ ราคาคืนละพันกว่าบาทเท่านั้น แนะนำให้จองล่วงหน้าคุณจะได้ราคาดีค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ ในโรงแรมนี้เนี่ยมียิมนะคะ ให้ใช้ด้วยฟรีนะคะ รวมหมดทุกอย่าง แม้กระทั่งอาหารเช้าของโรงแรมก็มีค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่ คือยิมนะคะ ยิมย่อมย่อมยิมเล็กๆ แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะคะ ให้ได้ว่ายเล่นด้วยเป็นสระว่ายน้ำย่อมย่อมแต่ location ถือว่าโอเคดีเลยเพื่อนๆ เป็นโรงแรมที่เหมาะมากสำหรับใครที่จะพาครอบครัวจากต่างประเทศมาเที่ยวแล้ว เอ่อต้องการ budget นะคะ ในราคาที่จำกัดนะ นี่คือโรงแรมที่มาพักกันนะคะ อยู่ใกล้กับ Chiang Mai Night Bazaar นะคะ โรงแรมมีชื่อว่า Night Bazaar Inn นะคะ เพื่อนๆ ก็จะอยู่ในซอยนะคะ เข้ามาตรงนี้นะ สะดวกสบายค่ะ เดินไม่ถึง สิบ นาทีนะคะ ประมาณ ห้า นาทีก็จะเจอกับ Chiang Mai Night Bazaar นะคะ ใจกลางเลย แหล่ง ท่องเที่ยวนะคะ แล้วบริเวณจุดนี้ก็เป็นจุดที่จอดรถนะคะ นี่คือรถที่เราเช่ามา แล้วเราก็มาจอดที่นี่นะเพื่อนๆ อ่ะค่ะเดี๋ยวเราจะ
Good boy. Okay, cap.
โอเค หลังจากที่เราเช็คอินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พาเพื่อนๆรีวิวดูบรรยากาศของห้องแล้วก็เอ่อ facility ในโรงแรมนะคะชามกับเชฟทอมก็พากันออกมานั่งกันที่ร้านดื่มนะ แล้วก็โทรหาแม่นะคะ แม่สามีฉันเองนะคะ เพราะว่าเราเอาลูกไปฝากไว้ที่แม่นะคะ เพื่อนๆก็โชว์วิดีโอคอลให้แม่ดูนะคะว่า บริเวณละแวกนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ความศิวิไลซ์นะคะ เมืองท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะ มันเจริญหูเจริญตาขนาดไหนนะคะ เพราะว่าแม่สามีฉันเนี่ยเขาไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทยนะเพื่อนๆ เราก็อยากจะโชว์ให้แม่ได้เห็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคาดว่าปีหน้านะ จะพาแม่มาเมืองไทยด้วยนะคะ เพื่อนๆ ครั้งนี้เราพาพ่อกับภรรยาของพ่อเขามาก่อนนะคะ นี่แม่ดีใจใหญ่เลยนะคะ น้องออกี้ก็ดีใจค่ะที่เอ่อแชมกับเชฟทอมโทรมานะคะ ถึงเวลาทานอาหารค่ำกันแล้วนะคะ dinner time ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดินออกมาจากโรงแรมใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าของกินเพียบมากมายนะ และที่สำคัญราคาไม่แพงเลยค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะเธอไม่ต้องกลัวว่าจะตายอดตายอยากนะคะ พักที่ย่านไนท์บาซาร์เชียงใหม่ ตลาดเยอะมากนะ ตลาดอนุสรณ์ก็มีเธอ อนุสารณ์นะตลาดเนี่ย ของก็เยอะ แม้กระทั่ง Chiang Mai Night Bazaar เองก็เถอะนะ เพื่อนๆ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านไอศครีมนะคะ เดี๋ยวฉันจะลอง จะสั่ง ตอนแรกว่าจะสั่งเป็นไอศครีมมัทฉะ แต่ว่า เออมันไม่มีค่ะ เป็นเจลาโต้นะคะ ก็เลยต้องสั่งรสอื่นแทน ก็เป็น รสกาแฟค่ะเพื่อนๆนะคะ อืม ก็ไม่เป็นไรแต่ดูแล้วน่ากินนะ โอ้ เมืองไทยเธอเดี๋ยวนี้ของกินเยอะมากนะคะ ปกติอีไอติมอย่างเนี้ยนะฉันชอบไปอิตาลีแล้วชอบสั่งเธอเพราะว่ามันเป็นไอติมสัญชาติอิตาเลียนอะแล้วอร่อยนะ คือเมืองไทยอะบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยของกินอร่อยไม่แพ้ชาติไหนๆเลยเธอ ยุคนี้เนี่ยโอ้โหมัทฉงมัทฉะใครสายมัทฉะเนี่ยเธอช่ำนะ และอันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่คือบริเวณของ <coughs> ย่านที่เราพักเนี่ยนะ มันเจริญหูเจริญตาขนาดไหนตรงนี้ไนท์บาซาร์นะคะ ดูสิเธอสองแถวรถแดงก็มี ถ้าเธอไม่ได้มีรถมานะจ๊ะ เหมือนชำกับเชฟทอมแล้วก็ครอบครัวที่เราเช่ารถเนี่ยนะ คุณก็นั่งจ้างสองแถวรถแดงก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็ไปนั่งดื่มกันต่อค่ะ ชิลๆนะคะ นี่ก็สั่งเป็นเอ่อ มะพร้าวปั่นนะคะ สไตล์ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ฉันไม่ค่อยอยากจะกินเหล้าเยอะเท่าไหร่ทริปนี้เธอ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามีบอกว่าอยากจะกินโรตีค่ะ ก็เลยจอดนะคะ แวะนะ บอกว่าหยุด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 เดี๋ยวสั่งให้นะคะ นี่ นะ ของกินเยอะมากเพื่อนๆเชียงใหม่เนี่ยนะ โดยเฉพาะในย่านใจกลางเชียงใหม่ คุณ ลดพอๆกับกรุงเทพเลยนะคะเผลอๆลดกว่าอีกนะ มันคนละ feel กันนะคะ เที่ยวเหนือเนี่ยกับกับอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเธออืมแล้วช่วงเทศกาลยี่เป็งลอยกระทงนี่แล้วเธอ ผู้คนคึกคักมากนะคะ จะได้พามาดูแสงสีเสียงนะคะ <laughs> ความอลังการของเมืองเจียงใหม่นะเจ้า อ่า นี่ค่ะฉันสั่งเป็นนูเทลล่ากับกล้วยนะคะ เชฟทอมเขาอยากกินไอโรตีเปล่าๆนะคะ แล้วก็ราดนมข้นตามสไตล์นางนะ เดี๋ยวเราฉันสั่งไปกินกันที่ห้องนะเพื่อนๆค่ะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ บาทตามแต่นะคะเพื่อนๆอ่ะ นี่นะคะ ทีนี้โรตีก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆโธ่แล้วแบบว่าอังกฤษมันไม่ได้มีแบบนี้น่ะเธอเข้าใจป่ะโรตีมันก็เป็นโรตีแบบโรตีแขกที่มันกินกับไอ้พวกแกงอะนะ แบบแนวโรตีมัตตบะอะไรแบบเนี้ย แต่อันนี้มันเป็นโรตีที่มันเป็นของหวานนะเธอ ฉันก็ฟินนะสิ นี่ น่ากินมาก ฉ่ำมาก อ่ะ เอาตังค์ยื่นตังค์ให้สามีก็ให้จ่ายแม่ค้าเขานะคะ จะบอกว่ากล้วยนิวเทลล่าเนี่ยอร่อยมาก ฟินเวอร์ โอ้ย เชฟทอมนี่เห็นแล้วยิ้มนะคะ นางอยากกิน โอ้ย นะ อย่างว่านะคะ อยู่อังกฤษมันไม่มีอ่ะเธอ พอเรากลับมาเมืองไทยทีอ่ะ เราก็กินกันให้หายอยากเลยนะคะ สองคนผัวเมียนะ <laughs> ก็นี่แหละค่ะ อ่า จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับโรงแรมกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาไปค่ะ เราเดินกลับโรงแรมกันนะคะ พร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะเชฟทอมเดินด้วยกันค่ะ ไปเชฟทอมเดินกัน เดิน อะไรไม่เอาแล้ว อ๋อ ดูโรตีอีกเหรอ อ่ะ ดูโรตี ดูโรตี เชฟทอม อร่อยไหม น่ากินไหม เชฟทอม
อร่อยมาก
โอ้ อร่อยมาก เชฟทอมชอบกินใช่ไหม ชอบไหม อื
อืม
ม อู้ ดูสิคะม้วนสักกรอบเลยโธ่ อืม ไม่พอจ้ะ แม่ค้าทำสะอาดสะอ้านนะคะร้านนี้ อยู่ตรงไนท์บาซาร์เลยเธอ ถ้าเธอมาเชียงใหม่นะ ฉันแนะนำไปอุดหนุนเขาได้จ้ะ แม่ค้าเป็นมิตรน่ารักมาก อ่ะเรียบร้อย เชฟทำจ่ายตังค์ เอาไปค่ะ เดินกันค่ะ เรียบร้อยป่ะ กลับโรงแรม back to the hotel อะไรจะมาให้ฉันดูมวยเธอ เอาเชฟทอม back to hotel ไป back to hotel
ไปเดิน
เดิน อะไรเนี่ย วันนี้เนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะกลับไปนอนที่ห้องแล้วนะคะ นี่ให้เพื่อนๆให้ดูโท มันไม่ได้น่ากลัว ไฟสว่างจ้า นะ ถ้าเธอเหงาๆ มาเที่ยวคนเดียว เธอจะไปนั่งดื่มนั่งชิลอะไรกันตรงไหนก็ได้ ไม่ได้น่ากลัวค่ะเชียงใหม่นะคะ อืม โรงแรมเนี่ยคือแป๊บเดียวถึงเธอไนท์บาซาร์ห้านาที นะ สะดวกสบายนะคะ อืมจะเดินไปละไป เนี่ย <coughs> โอ้ นี่ตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นโรงเจหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะมูมูลนิธิอะไรอะไร baby อ่ะเดินต่อเดิน ที่รัก เดิน เดิน <laughs> อากาศก็ค่อนข้างโอเคเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เชียงใหม่ช่วงนี้เธอ หืม เดินเหรอ เดิน อืม we still เดินนะ
Nice.
ไหนใช่ ชอบไหมเชียงใหม่ สวยไหม สวย อร่อยไหม
Bye bye.
อร่อย โอเค เชฟทอมบอกอร่อย <laughs> เดินไปกินไปโทเราซื้อของกินกันฉ่ำมาก นะ อ่าค่ะ กินแบบง่ายๆเพื่อนๆนะคะ ก็บางวันก็เป็นร้านอาหารบ้างบางวันบางมื้อก็เป็น เอ่อสตรีทฟู้ดบ้างนะคะ อยู่ในใจกลางเชียงใหม่แล้วก็แบบชิลๆกันนะคะ มันง่ายๆ สบายๆ เดินไปเดินมาบางทีเดี๋ยวเช้าๆ ก็เดินไปตลาดวโรรสกันนะคะ อะค่ะ นี่เรียบร้อยละเดี๋ยวเดินไปโรงแรมคลิปนี้ชำลาแล้วค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดถูกใจนะ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิป อย่าลืม subscribe นะคะ our channel ลูกคุณหนู UK วันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆ คง enjoy ไปกับทริปเชียงใหม่กับพวกเรานะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ วันนี้โชคดีแล้วก็ สวัสดีค่ะ